ครับ สวัสดีนะครับ ทางไปนานะครับ ฤดูกาลนี้นะครับ เฮ็ดถนนใหม่นะครับ ในงบส่ำนี้นะครับ ก็โอเคอยู่นะครับ ว่าสิเป็นจั่งใดนะครับ ว่าสิเอาเงินที่มานี่แหละครับ มาเฮ็ดนาเบิ่งปีนี้นะครับ สิเป็นจั่งใดนะครับ มีเพื่อนเป็นที่ปรึกษานะครับ ทางไปนา ฤดูกาลปีนี้นะครับ สุดยอด นี่ครับ ทางไปนา มาใหม่ๆ นี่เสียวว่าซั่นนะครับ โอ้ย ยามมื้อแลงนี่ อีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ ทางเช้า อยู่บ้านหนองหว้านะครับ ตำบลหนองกุงศรี อำเภอหนองกุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มื้อนี้พามาชมแม่นานะครับ ทางเข้านา ชึบ โอ้ ครับนี่มาตัดหญ้านะครับ โอ้ โอ้ ถึงแล้วนะครับ